โอเคก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับคุณก็พบกับ Namningkung แล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสร้างหัวของคุณ F champ นะครับ โอเคนะครับ ก็คิวต่อไปก็เป็น Enjoy นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมทำให้แน่นอนนะครับ ก็ผมจะทำให้อยู่นะครับ เพราะว่าพอดี ไรเดอร์มาเขามาทวงนะครับว่าเมื่อไหร่จะทำนะครับ ก็เลย ต้องมาทำนะครับ โอเค นี่คือภาพตัวอย่างนะครับ เราไปทำกันเลย
All your secrets, if you really look at yourself, you would be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened to being your brother's keeper? Nowadays, kids more worried about the
โอเคก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับคุณก็พบกับ Namningkung แล้วนะครับ วันนี้ครับผมก็จะมาสร้างหัวของคุณ F champ นะครับ โอเคนะครับ น้องคนนี้ก็ แล้วของผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวคนต่อไปต้อง enjoy นะครับ enjoy เลยนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ไม่ได้ทำนานนะครับ จริงๆของคุณจะได้แล้วแหละ แต่ว่าไรเดอร์มาร์กมาขอนะ ก็จะทำอยู่นะครับ เมื่อ จันทร์อังคารผมไม่ได้ทำเพราะว่าก็ การบ้านเยอะนะครับ จริงๆไม่ได้ไปโรงเรียนหรอกฮะ พูดจริง อ่ะ โอเค 3 4 5 6 7 8 9 10เอ้ย ไม่ใช่ 8 ก็พอ โอ้ย นะครับ ก็ skin สีดีเขาก็เท่ดีนะครับ โอเคนะฮะ เสร็จแล้วครับ ก็ต้องมีสี ฟ้า ฟ้า หรือเปล่า ฟ้าแบบไหนดีวะ แป๊บนึงฮะ เอาฟ้าน้ำเงินนี่แหละ โอเค เอาสีดำด้วยนะครับ โอเคนะฮะ ก็อยู่ในช่วงสับสน โอเคฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคฮะ ก็ต่อไปก็ Nether Quartz นะฮะ เอ้ย เป็นดวงตานะครับ แล้วก็ ลูกตาสีดำ นี่ แล้วก็ อันนี้มันจะไม่เข้านะฮะ ก็คือว่าสีฟ้ามันมีแค่นี้ นะครับ ก็เลยเป็นสีนี้ฮะ ก็มีสีนี้มันเหมือนสุดแล้วฮะ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ไปว่าไมค์ครับเองครับ 3 4 5 6 7 8 อึ๊บ นี่ แล้วก็ เอ้ยไม่ใช่ ตา ขอโทษทางเทคนิค ผิดพลาดทางเทคนิค ตาสีฟ้า ได้ปะเนี่ย สีน้ำเงินดีกว่าไหม น้ำเงิน น้ำเงินคงไม่เข้า มันคงไม่เท่ ถ้าเกิดเอาตาสีน้ำเงินแล้วกันครับ โอเคนะครับ ก็บล็อกไม่ค่อยมีนะครับ ก็สีมันไม่เหมือนฮะ ก็ต้องขอโทษด้วย จริงๆแต่ก่อนเหมือนเห็นว่ามันมีสีเหมือนกันนะ โอเค สีดำหาย ต่อไปก็ต้องสีดำนะฮะ สีดำอย่างนี้นะครับ เป็นคิ้ว คิ้ว ก็อย่างนี้นะฮะ อันนี้จะมีชั้น2อยู่นะครับ ผมจะมีชั้น2อยู่นะฮะ จะบอกให้นะครับ นี่ครับ ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ โอเค ติดกันไหมเนี่ย โอเค ก็ดูข้างๆ 1 2 3 ปึ๊บเข้ามา 3 4 5 6 7 8 โอเค อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งอ่ะ เอาเฮ้ย น่าจะเหมือนกัน อันนะ นะครับ ปึ๊บ <coughs> ก็ใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวจะมาเพิ่มเติมทีหลังครับ เพราะว่าเมื่อกี้ขาด เหมือนขาดไป มีรูเยอะแยะเลย <coughs> โอเค ไง ไม่เยอะนี่ อันนี้เพิ่งตื่นนอนครับ เสียงจะเป็นแบบนี้หน่อย เจ อันนี้ดูอีกเครื่องหนึ่งครับ เพราะว่า skin นี้มันจะมีชั้น2อยู่นะฮะ ก็ผมทำเป็น skin CD แล้วเรียบร้อยนะครับ ข้างหลังก็เป็นแบบนี้ ปราบ <coughs> ต่อไป ก็ส่วนต่อไปก็เป็นหัว นะครับ ปึ๊บ โอเค ส่วนชั้น1ก็เรียบร้อยครับ ต่อไปชั้น2นะฮะ โอเค เจ เดี๋ยวนะ มันส่วนไหนเนี่ย น่าจะเป็นนี่นะฮะชั้นสอง แล้วก็ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเค skin ก็สวยอยู่นะ สวยดีนะฮะ เดี๋ยวออกมาจ้องเทแน่นอน <coughs> โอ้ ปึ๊บโอเค นี่นะครับเท่ <laughs> ต่อไปมีข้างๆอยู่อีกนะฮะ ก็ แรป 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5แล้วก็ อึบ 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 ฮะ อันนี้ใช้สมาธินิดนึง หน่อย นะฮะ อึบ 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 <coughs> นะฮะ มึนงงหน่อยนิดนึง เพราะว่าสกินนี้ชั้นสองจะยากหน่อย โอเค เท่เลยทีเดียว ต่อไปก็อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งไม่ได้ถ่ายไว้ ก็น่าจะเป็น1 2ยังไงวะ อาชีพหาย อาชีพหาย นี่เหรอ นะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ ได้ทำอยู่ ทำอยู่ ทำอยู่ ทำแต่ละมุมไว้ก่อน แป๊บหนึ่ง <coughs> ต่อไปก็ โอเค นะฮะ ต่อไปก็ อันนี้เสียวๆอยู่เนี่ยว่าใช่หรือเปล่า <laughs> เคล ปึ๊บ นี่ ก็ได้สองด้าน นะฮะ ก็อันนี้มันเหมือนอาจจะเตี้ยไปหน่อยนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้นะ ก็กว้างอยู่เหมือนกัน ทุบตรงนี้ออกไหม แบบเดิมมาแหละ อ่ะ เดี๋ยวครับ ก็นะฮะ ต่อไปมีไหม โอเค ต่อไปข้างหลังครับ โอ้ย นี่ครับ เดี๋ยว เพื่อความมองเห็นฮะ มองเห็น เอาแบบปลาเลยดีกว่า เจ้า โอเคนะฮะ ต่อไปนะครับก็ ทำอย่างนี้ นี้ แล้วก็อย่างนี้ เดี๋ยวนะ เว้นไว้สักประมาณ2เป็นอย่างนี้ สักประมาณ2เป็นอย่างนี้ นี่ โอเค น่าจะได้ แป๊บหนึ่ง นี่ โอเคนะฮะ ก็อาจจะเตี้ยไปหน่อยนะครับ แต่ก็ผมก็ทำได้นะครับ โอเค นะฮะ ก็ อันนี้ขอติดป้ายชื่อนะฮะ ชื่อนี้ก็เป็นชื่อ channel เลยฮะ channel เขานะครับ เขียนครับ เขียนตามใน YouTube เอาก็ได้นะครับ เขียนว่า F champ นะฮะ แชมป์ F champ อย่างนี้นะครับ โอเค ก็นะครับก็ skin นี้ก็ อาจจะนานไปหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเคนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวขอแคปหน้าจอไว้ก่อน เอาไปส่งงาน แป๊บนึง เดี๋ยว เอาระดับสายตา แปะ โอเค เรียบร้อย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์และ Subscribe F Champ ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเขาจะมา อันนี้เองครับ เดี๋ยวจะมาคอมเมนต์เองนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้นะฮะ
Yeah.